ค่ะวันนี้มาพบกับรถ Eco Car นะคะเป็นนิสสันนะคะตัวนี้ Nissan Almera นะรุ่น 1.2 E Sportech ค่ะลูกนั่งสบายมากเป็น Eco Car ที่นั่งสบายมากๆและกว้างมากเลยจะมีชุดแต่งให้สเกิร์ตให้แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ให้นะคะเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมด 3 จุด ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับรถ Eco Car นะคะเป็นนิสสันนะคะตัวนี้ Nissan Almera นะรุ่น 1.2 E Sportech ค่ะลูกค้าอันนี้มีความแตกต่างยังไงกับตัวแรกๆนะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะตัวนี้จะเป็นปี 2019 แล้วนะคะกระจังหน้าจะเป็นตัว change แล้วนะคะจะเป็นกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้เลยนะคะลูกค้า ตัวนี้จะค่อนข้างที่จะสวยเลยก็จะมีชุดแต่งให้ นะคะคันนี้สีแดงสวยมากนะคะลูกค้าตัวนี้สีแดงสวยมากเลยเดี๋ยวมาดูยางกันนะคะตัวนี้ยางเนี่ยนะคะแป๊บนึงนะยางปี 20ยางปี 20นะคะยางปี 20 ยางก็ยังใหม่อยู่เลยนะคะใช้งานน้อยมากเลยนะคะ ที่จับก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้นะคะลูกค้าภายในนะคะ ลูกค้าข้างใน เนี่ยก็จะเป็นตัวไฟฟ้าทุกอย่างจะเป็นไฟฟ้าหมดเลยนะคะตัวนี้ตัว 1.2 E Sport Tech นะพับข้างก็จะเป็นไฟฟ้านะคะปรับข้างไฟฟ้าหมดเลยนะคะพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยแบบพวงมาลัย power นะคะตัวนี้นะก็จะมี airbag ABS แล้วนะคะแต่ว่าตัวพวกจอหน้าจอเนี่ยก็จะเป็นออกห้างมาแบบนี้เลยนะคะก็จะเล่น CD ได้นะคะ ฟังเพลงได้นะคะแล้วก็แอร์เนี่ยก็จะเป็นแอร์ปรับปุ่มแบบนี้นะคะลูกค้าทีนี้เดี๋ยวเรือนไมล์นะคะลูกค้าเรือนไมล์นะคะจะอยู่ที่ 95,000 นิดๆเองนะคะลูกค้าค่อนข้างที่จะใช้น้อยมากๆเลยนะคะภายในก็จะเป็นเบาะหนังเกียร์ออโต้นะคะภายในเบาะหนังเกียร์ออโต้จะเป็นด้ายแดงแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวดูด้านหลังว่าด้านหลังกว้างไหมนะ ด้านหลังตัวนี้ก็จะเป็นที่จับเป็นโครเมียมเหมือนกันนะคะด้านหลังข้างหลังกว้างมากเลยก็จะเป็นพรมกระดุมปูพรมกระดุมให้นะคะกว้างมากๆเลยผู้โดยสารห้องโดยสารกว้างมากเลยแล้วก็เป็นเบาะหนังข้างในเบาะหนังนั่งสบายมากเป็นอีโก้คาร์ที่นั่งสบายมากๆและกว้างมากเลยนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวไปดูด้านหลังก่อนนะคะเดี๋ยวจะดูด้านหลังเดี๋ยวจะเปิดโปรให้นะคะลูกค้าตอนนี้จะโปรโมชั่นให้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยข้างหลังเนี่ยตัวข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นตัวเขียนอยู่แล้วว่าเป็นอเมร่าเนาะเป็นตัวสปอร์ตนะคะตัว Sportech ตัวนี้นะจะมีชุดแต่งให้สเกิร์ตให้แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ให้นะคะเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมด3จุดนะตัวนี้นะเดี๋ยวเรามาเปิดโปรกันว่าโปรโมชั่นจะมีอะไรบ้างตัวนี้เป็น Almera ตัว 1.2 E Sport Tech นะคะปี 2019 วันนี้มาเปิดโปรโมชั่นให้นะคะราคาหน้าร้านนะคะจะอยู่ที่ 268,000 บาทเราไม่ขายนะคะตอนนี้นะใครที่ดูคลิปเราอยู่นะสนใจนะคะ Almera รถอีโก้คาร์ประหยัดประหยัดนะไม่ขายนะคะตอนนี้ขายอยู่ที่ 198,000 บาทนะคะให้ราคานี้เลยนะคะใครที่ดูคลิปดาวมานะ เมมเบอร์ไว้เลย 0915429192 นะคะหรือ add ไลน์มาได้เลยแล้วก็แคปรูปอันนี้มาเลยนะคะว่าลูกค้าดูจากไลฟ์ดาวมานะให้ราคาอยู่ที่198ลูกค้าจัดไฟแนนซ์ผ่อนเบาๆผ่อน 3,000 ปลายๆ 4,000 ต้นๆนะคะใครที่หาอยู่นะคะตัวนี้นะแถมประกันเครื่องเกียร์ให้อีกต่างหาก 20,000 กิโล 1 ปีบริการรถฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้เซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านเลยนะคะใครที่สนใจติดต่อดาวได้เลยนะคะเบอร์ที่ดาวให้ไว้อยู่ด้านล่าง